น้องปีใหม่แฉแรง แอฟ ทักษอร แม่มีแฟนใหม่แล้วอายุเท่าๆกัน หลายคนคงเห็นแอฟ ทักษอรมานานจากในวงการบันเทิงค่ะ แต่ต้องบอกเลยว่าปัจจุบันแอฟ ทักษอรนั้นอายุ สี่สิบสอง ปีแล้ว และยังเป็นคุณแม่ลูกหนึ่ง แต่หากไม่บอกก็คงจะไม่มีใครเชื่อ เพราะว่าหน้าเด็กกว่าอายุมากจริงๆค่ะและต้องบอกเลยว่าตั้งแต่แอฟ ทักษอรกลับมาโสดอีกครั้ง หลังเลิกกับอดีตสามีสงกรานต์ เตชะณรงค์ แต่ก็ทำหน้าที่คุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ดูแลลูกสาวอย่างน้องปีใหม่ แต่ต้องบอกเลยว่าแอฟ ทักษอรเนื้อหอมสุดๆค่ะ มีหนุ่มเล็กหนุ่มใหญ่แวะเข้ามาขายขนมจีบกันเพียบ ซึ่งก่อนหน้านี้ในรายการสามแซ่บเทปล่าสุด ทางด้านอาจารย์ช้างได้ทำนายดวงความรักของแอฟ ทักษอรว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องความรักมีเข้ามา แต่เป็นแบบเงาๆไม่ชัดเจน แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะชัดเจนได้เปิดตัว อาจจะต่างวัยต่างชาติต่างศาสนา คนไม่มีแฟนปีหน้าคือจังหวะที่ดี แห่งการเริ่มต้น โดยล่าสุดในรายการแชร์ข่าวสาวสตรอง ได้มีการนำคลิปช่วงดังกล่าวมาเปิดในรายการ ซึ่งน้องปีใหม่ที่ยืนฟังอยู่ ถึงกับกรี๊ดลั่นสตูดิโอ เพราะดีใจที่คุณแม่จะมีแฟนแล้ว พร้อมบอกว่าอยากจะมีน้อง งานนี้ทางด้านปุ้ยพิมลวรรณได้แอบถามน้องปีใหม่ว่า แม่มีแววจะมีคนเข้ามาชอบไหม ด้านน้องปีใหม่กลับตอบทันทีว่า มีแน่นอนเลย จากนั้นได้ถามต่อว่าเป็นคนใหม่หรือคนเก่า น้องปีใหม่ตอบกลับมาว่า คนใหม่ อายุเยอะหรืออายุน้อยกว่าแม่ อายุน้อยเท่าๆกันกับแม่ แต่ปีใหม่ก็ไม่เคยเจอ ปีใหม่แอบรู้ ก่อนที่ทางด้านแอฟ ทักษอรจะหลุดขำ พร้อมบอกกับน้องปีใหม่เพ้อแล้วขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากแชร์ข่าวสาวสตรอง สามแซ่บ และเรียบเรียงข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆช่องข่าวกอสซิปดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ค่ะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ